ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ เสียงแจ้วแจ้วมาอีกแล้วเด้อค่ะเด้อ เมื่อวานแม่ย่าก็มาเนาะก็มาเว้าเรื่องว่าแต่งงแต่งงานฉันก็ตื่นตลกตกใจนะคะ <laughs> แต่ก็มันมันมันไม่ได้เป็นอย่างที่แม่ย่าคิดหรอกทุกคนเราไม่รู้อนาคตเนาะว่ามันจะเป็นยังไง เพราะว่าแต่ว่าพูดถึงว่าอ่าวัฒนธรรมของคนที่นี่เขาเป็นกันอย่างนี้เออเบลก็มาเล่าให้ฟังเฉยๆแต่เคสของอดินกับน้องอนาเนี่ยเราไม่รู้ว่าโตขึ้นเขาจะชอบแบบไหน มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็ได้เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลูกจะชอบอยู่ที่ไหนมากกว่าเนาะเราก็ต้องคอยดูตอนต่อไปตอนที่ลูกโต ฉันก็สิเป็นแม่ย่าเต็มตัวต้องคัดกรองนะทุกคนผู้ใดสิมาเป็นลูกสะใภ้ฉันก็ต้องต้องทำงานบ้านเก่งคือฉันนะคะเว้าเก่งพร้อม <laughs> ต้องสู้รบปรบมืออย่าสู้หยุดหยุดหยุดเลย ถ้าคิดว่าจะสู้เนี่ยถอยได้นะจ๊ะฉันสู้ตายค่ะ เป็นแม่ย่าที่โหดเหี้ยมมากบอล่ะ <laughs> เราก็อยากได้ คนที่รักลูกเรานั่นแหละไม่ว่าใครคนเป็นแม่เนาะทุกคนก็อยากได้คนที่รักลูกเราดูแลลูกเราเรื่องแบบว่าชีวิตครอบครัวเราเองก็ผ่านมาครึ่งชีวิตแล้วนะทุกคนก็คงจะรู้แหละว่าการใช้ชีวิตครอบครัวมันเป็นยังไงเมื่อวานก็ข่าวเต็มฟีดหน้าจอโทรศัพท์ทั้ง เฟซบุ๊ก โลกออนไลน์ทั้งหลายก็ฮ้องไห้นำผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ค่ะทุกคนค่ะ <laughs> เราก็นึกสภาพเนาะโอ้ยมันก็ยากจริงๆนะทุกคนชีวิตคู่เนี่ยมันอธิบายค่อนข้างยากมากๆเลย อ่าสักพักหนึ่งคนหนึ่งก็เริ่มเปลี่ยนคนนี้ก็เห็นว่าคนนั้นเปลี่ยนมันก็จะใจคนเรามันเปลี่ยนแปลงได้เสมอไงมันพอมาเจอแบบนี้เจอแบบนั้นมันมันหลายอย่างมันค่อนข้างที่จะอธิบายยากนี่แหละมันอธิบายยากมากชีวิตคู่มันไม่ใช่ง่ายๆนะทุกคนที่จะแบบเออมันต้องแบบนี้มันต้องแบบเติมความหวานให้ตลอดเวลายาย่ายังบอกเลยนะทุกคนว่าอ่ายาย่ากับคุณณเดชน์นี่ก็คือจีบกันตลอดเวลาไม่งั้นความรักมันจะจืดมันจะจืดแล้วมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละมันค่อนข้างที่จะอธิบายยากมากทุกวันนี้ชีวิตคู่ทุกวันนี้ยังไม่เข้าใจเลยว่าผัวคิดอะไร <laughs> สามมือดีสี่มือป่วยโอ๊ยฉันก็สู้รบปรบมือรอดบ่น้อกูรอดปีนี้บ่น้อ
ก่อนวันที่แม่ย่าจะมาเบลก็ได้ลงคลิปไปคลิปหนึ่งก็คือ อ่าเมื่อไหร่จะเลิกทำคลิปแบบนี้อะไรแบบนี้นะทุกคนก็เจอคอมเมนต์ใช่ไหมเบลเจอคอมเมนต์แย่ๆไม่ค่อยเยอะหรอกทุกคนส่วนมากก็จะมีคนแต่ กอดเรารักเราแล้วก็ให้กำลังใจเราซะส่วนใหญ่นะในในช่องของเบลเพราะเบลเองก็ไม่ได้เอาอ่าคำคนอื่นมาพูดหรือว่าเอาประสบการณ์คนอื่นมาแชร์แต่เราเอาประสบการณ์ตัวเองมาแชร์มันก็เลยมีแต่เรื่องของเราแล้วก็มีทั้งคอมเมนต์ที่แบบเตือนสติแล้วก็ให้ข้อคิดดีๆหลายๆอย่างคอมคอมเมนต์ลบก็มีบางอันมันก็มีเยอะแต่ว่าเบลก็ไม่ได้แบบว่า อ่านให้ทุกคนฟังแต่บางอันมันก็อ่าอ่านแล้วใจหักก็มีเออมันคอมเมนต์เดียวนี่แหละอ่านแล้วใจหักแต่ว่าเบลอะ ท้อช่วงนั้นเบลท้อมากว่า สองสามวันที่แล้วรู้สึกว่าเหนื่อยท้อมากไปไหนไม่ถูกเลยก็เลยแบบอยากได้กำลังใจเบลก็เลยเขียนไปแบบนั้นก็ได้มาเต็มเปี่ยมเลยนะทุกคนคือเบลไปอ่านคอมเมนต์เบลตอบคอมเมนต์ป๊าดอ่านไปยิ้มไปหัวเราะไปจ้าคือ เราเราไม่รู้เลยว่าในในวันที่เราท้อน่ะแต่ว่าพี่ๆทุกคนก็รอคอยคลิปเบลเบลไม่คิดว่าคำพูดของเบลน่ะจะเป็นเพื่อนให้กับทุกคนได้มากมายขนาดนี้คิดเสมอว่าตัวเองไม่ค่อยมีเพื่อนนะแต่เอาจริงไม่ใช่เบลมีเพื่อนเบลมีเพื่อนในโลกออนไลน์เยอะมากๆเลยคือพี่ๆก็ทักมาทั้งหน้าไมค์หลังไมค์เป็นกำลังใจให้เบลเบลขอบคุณมากๆใจเบลฟูขึ้นมากตั้งแต่ได้อ่านคอมเมนต์คือจะไม่ท้อแล้วเบลจะบ่ท้อแล้วจ้าเบลจะบ่นอยจ้าถ้าเบลท้อนี่เอาก้านมะยมมาฟาดขาเบลโลด <laughs> จริงๆเบลมันก็จะมีบ้างแหละเราเป็นมนุษย์เนาะทุกคนมันก็จะมีทั้งทุกข์และสุขไปในแต่ละวันเบลก็ขอบคุณที่พี่ๆรับฟังความคิดเห็นของเบลแล้วก็ให้ทั้งกำลังใจแล้วก็คำตักเตือนมาอย่างล้นหลามมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยเบลก็ดีใจที่เบลได้เป็นส่วนหนึ่งในการใช้ชีวิตของทุกคนทุกคนก็ฟังแล้วก็มีเบลเป็นเพื่อน
เบลก็อยากมอบความสุขให้ทุกๆคนที่ได้รับฟังนะ
ทั้งคำพูด เสียงหัวเราะมีพี่ๆหลายคนแบบทักเข้ามาเยอะมากคือมีเบลเป็นเพื่อนพี่ขับรถไปตามทางพี่ก็ฟังทุกวันได้อ่าทั้งคติเตือนใจแล้วก็ข้อคิดแล้วก็เสียงหัวเราะ
คือ
เบลจะไม่ท้อเบลจะสู้แล้วก็เบลก็จะทำคลิปทุกวันมันมีช่วงดาวมันมีช่วงที่เราหมดไฟนะทุกคนว้ายมือนี่ขอสิเว้าอีหยังดีแบบนี้ก็มีนะทุกคนคือเราแบบว่าบางทีมันก็มีแต่เรื่องแบบเดิมๆใช่ไหมล่ะแต่ว่าคลิปของเราอ่ะมันเป็นคลิปธรรมดาแต่ว่าไม่ธรรมดาทุกคนมันเป็นคลิปที่ไม่ธรรมดาเห็นว่าเราทำกับข้าวเงี้ยฝีปากฝีไม้ลายมือของเราเนี่ยไม่ธรรมดาตอนที่เบลเรียนหนังสืออยู่ที่ต่างจังหวัดนะทุกคนบ้านเบลอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำพูอำเภอนากลางใช่ไหมเบลก็จะอยู่เรียนอยู่ในหมู่บ้านหนึ่งมันก็จะมีโรงเรียนที่รัฐบาลเขาตั้งขึ้นมันจะเป็นโรงเรียนโรงเรียนบ้านป่าแดงงามเบลก็เรียนอยู่ที่นั่นแหละทุกคนแล้วตอนนั้นช่วงเบลเข้ามหนึ่งไหมไม่แน่ใจมหนึ่งเนี่ยแหละตอนนั้นเข้ามหนึ่งมันก็จะมีอ่าพักเที่ยงใช่ไหมทุกคนเขาก็จะจัดอ่าเปิดเพลงในคลื่นวิทยุก็จะเป็นหอกระจายข่าวของโรงเรียนเราน่ะไปเปิดวิทยุแล้วก็ไปพูดใส่ไมค์มันก็เป็นเขินๆอยู่นะทุกคนพูดใส่ไมค์พูดผิดบ้างถูกบ้างแต่เราก็พูดแต่เบลจำไม่ได้แล้วว่าเบลพูดอะไรแล้วก็เปิดเพลงไปด้วยเปิดเหมือนเป็นดีเจคลื่นวิทยุนะทุกคนแต่เราจับทางตัวเองไม่ถูกนะเบลก็ยังไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไรไปเรียนต่อก็ไปเรียนตามเพื่อนเฉยๆไม่ไปเรียนต่อน่ะในตัวจังหวัดหนองบัวลำพูมันจะมีวิทยาลัยเทคนิคหนองบัวลำพูมาตอนนั้นที่เบลเรียนมันมีแค่คอมพิวเตอร์แล้วก็บัญชี
เมื่อก่อนน่ะ มีคุณครูเขาก็บอกให้
เพื่อนก็บอกว่าเรียนบัญชีบัญชี ไอ้คำว่าบัญชีฉันก็บ่รู้หรอกค่ะ มันคืออีหยังก็ไปนำหมู่ซื่อๆแต่พอไปเรียนจริงๆแม่งคิดเลขเฮาแฮ่งปึกจ้า <laughs> จะไปเรียนคณิตทุกคนขาโอ๊ยบวกเลขหนึ่งบวกหนึ่งได้สองเบลก็บวกได้อยู่ พอต่อๆไปเรื่อยๆเลขเยอะเรื่อยๆเนี่ยโอ๊ยบ่ได้หรอกค่ะ <laughs> เบลก็ทำไม่ได้ทุกคนจบนะ
แต่ก็เรียนจนจบ
ก็เรียนจนจบจบยังไงได้ยังไงก็ไม่รู้แต่ รู้แต่ว่าตอนที่ว่าครูสอน คือถ้าเราตั้งใจมันก็ทำได้แหละทุกคน คือเราก็พยายามอ่าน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 ครูสอนสอนสอนเดบิตเครดิต อันนี้มันตรงอย่างนี้ค่าอันนู้นอันนี้เอามารวมกันต้องไปเดบิตเครดิตเบลจำได้แค่นี้แหละ <laughs> นอกนั้นก็จำไม่ได้ละจ้ะคือเราก็ไปทำงานด้วยใช่ไหมกลับมาตอนเช้าใช่ไหมเมาหัวลาน้ำเลยค่ะ กลับมาถึง เราก็มาโรงเรียนตั้งแต่เช้ามาเข้าแถว ถ้าเราไม่เข้าแถวมาเราก็ต้องโดนหักกิจกรรมด้วยนะทุกคน พอเราจะปิดเทอมเราต้องมาซ่อมไปกิจกรรมเสียเวลาเลยมากมาย เราก็พยายามมาตั้งแต่เช้ามาเข้าแถว เอาอาศัยว่าเพื่อนเยอะค่ะ แล้วก็มานอนหลังห้องก่อน ครูมาเพื่อนก็จะไปปลุกครูมาแล้วครูมาแล้วเออแล้วก็มานั่งเรียนหนังสือ ลอกเพื่อนบ้างอะไรบ้างอยู่ดีๆก็จบไปเลยเนาะ คุณครูก็มีเมตตาด้วยแหละทุกคนคุณครูแม่ปู ก็คือเป็นครูประจำชั้นของห้องเบลห้องเบลอ่ะมีสาวๆอยู่ประมาณห้าสิบกว่าคนเลยนะทุกคนห้าสิบหรือสี่สิบจำไม่ได้ห้าสิบเลยเยอะมากแล้วก็มีแต่สาวๆทั้งนั้นเลยเบลก็เป็นหนึ่งในเกิร์ลกรุ๊ปนะ <laughs> ก็คือเลิศมากเลยห้องเบลน่ะมีแต่คนเจ๋งๆค่ะคือเบลเนี่ยแซ่บกว่าเพื่อนปากดีปากเก่งปากกล้ากล้าแสดงออกจนว่ามูสั่งพุ่นละ <laughs> หาลังเทือวะแต่ว่าเขาก็เล่นน้ำอยู่
เราก็ไม่รู้
<laughs> หรอกอาชีพที่เราชอบคืออะไร เราเรียนจบมาเบลเบลอยากไปเรียนต่อเบลก็ไปสมัครเรียนเสาร์อาทิตย์ที่ราชภัฏอุดรนะทุกคนก็ไปเหมือนกันแต่ว่าสู้ไม่ไหวว่ะคือไปเรียนต่อจริงๆโอ้ทุกคน หนังสือเล่มละสองร้อยน่ะเล่มนั้นใหญ่มากแล้วคือเราไปเรียนน่ะจากที่เราเคยเรียนกับครูตรงนี้พอไปไปเอ่อมหาลัยจริงๆโอ้ยคนละอย่างเลยมืดตึ๊บมืดแปดด้านเลยเบลก็เลยแบบว่าไม่ไหวเบลก็เลยสู้ไม่ไหวเบลก็เลยแบบถอยออกมาแล้วเราก็ hurt ช่วงนั้นอกหักแบบว่าอกหักรักคุดผู้บ่าวถิ่มป๊าดคบกันมาห้าหกปีเธอมาถิ่มฉันได้จังใดก็แบบ fail ไปเลยเซแบบไปบ่ถึงเลยจ้ะสลมโซมซานไปหาเพื่อนที่เกาะสมุยนั่นแหละเราก็เลยได้แบบว่าไป เรียนนวดเรียนอะไรเราก็จับทางไม่ถูกว่าเราชอบอาชีพอะไรก็ พาไปอยู่เพื่อนพาไปอยู่ไหนเราก็ไปแล้วก็ทำพอทำได้ทำได้มันก็จับพลัดจับผลูไปตรงนู้นทีตรงนี้ทีแล้วก็มาอยู่อิหร่านเนี่ย เบลก็อยากมีงานทำแต่ว่าจะไปทำงานน่ะก็ไม่ได้สักทีจะไปจะไปจะไปก็บ่มันไม่ได้สักทีนะทุกคนไม่ได้ไปเดี๋ยวก็มีลูกเดี๋ยวก็เลี้ยงลูกเดี๋ยวก็เป็นแม่พันธุ์เดี๋ยวก็ทะเลาะกับผัวว่าเออผัวบ่อยากให้ไปเฮ็ดงานจั่งซั้นจั่งซี้เออเราก็ไม่ได้ไปสักทีก็เลยมาเห็นเขาทำ YouTube นี่แหละทุกคนว่าในช่วงนั้นเขาทำแบบว่า YouTube แล้วมันได้เงินใช่ไหมเราก็ไปเรียนรู้กับเขาทีนี้ก็ไปนั่งเรียนออนไลน์จะมีอาจารย์เสกสรรปั้น YouTube ทุกคนก็เป็นเป็นคนพูดเป็นคนสอนว่าตัดคลิปแบบนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้เนาะเราก็ไปเรียนกับเพิ่นเรียนในออนไลน์นี่แหละเบลก็ดูใน YouTube ก็ดูแล้วก็มีโทรศัพท์อยู่เครื่องนึงก็โชคดีที่ว่าเราซื้อโทรศัพท์เครื่องนั้นน่ะ ไอโฟน หก เครื่องละ สองหมื่นห้าพัน ก็ใช้จนว่าเปิดใช้จนแบบว่าถ่ายคลิปจนแบบ อันนี้แหละก็ถ่ายคลิปจนว่า ได้มีรายได้มาเลี้ยงลูกนี่แหละทุกคนได้กลับบ้านไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เนาะทุกวันนี้โทรศัพท์เครื่องนั้นตายไปแล้วจ้าทุกคนมันไม่ตื่นเลย
เพราะว่าโทรศัพท์เครื่องนั้นเลยทุกคนก็สู้ชีวิตมากทุก
ปลุกยังไงก็ไม่ตื่นเอาไปชาร์จเอาไปซ่อมเขาก็เลยบอกว่ามันใช้ไม่ได้แล้วมันมันคงหมดเวอร์ชั่นมันนะนะทุกคนแต่ใช้ดีมากมันยังเล่นลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดเลยแต่เวอร์ชั่นมันไม่มีแล้วแล้วก็มันก็น็อกไปโดยปริยาย กล้องอะไรมันก็สวยนะทุกคนแต่ว่ามันไม่ได้สวยมากถึงปัจจุบันนี้หรอกแต่มันก็พอใช้ได้เบลก็เลยหาวิธีว่า เราเนี่ยอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแล้วก็มีโทรศัพท์อยู่เครื่องนึงอาจารย์เสกสรรแกบอกเลยนะทุกคนว่าเราไม่ต้องไปเริ่มต้นด้วยการที่แบบว่าเราซื้อกล่องมาแพงๆอะไรอย่างเงี้ยคือเริ่มเลยเราอยากจะทำเนี่ยมีโทรศัพท์อยู่เครื่องเดียวเริ่มเลยแล้วเราก็หาจุดเด่นของตัวเองว่าว่าเราชอบอะไรเบลก็ทำไปตอนแรกเบลก็ทำอาหารนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆเรื่อยเปื่อยของเบลเนาะแล้วคราวเนี้ยเราก็ดูคนอื่นไปด้วยเบลก็ไปเห็นเขาพูดเรื่องราวการใช้ชีวิตอยู่เมืองนอกนี่แหละมีฝรั่งอะไรหลายๆอย่างเบลก็เลยเป็นจุดประกายปิ้งเลยทีนี้ว่าแม่เราก็เราก็เว้าได้เด้เราพูดคนเดียวพูดกับกำแพงอ่ะพูดไปหัวเราะไปอย่างนี้ก็มีนะทุกคนถ้าเราพูดแบบนี้บ้างเนี่ยพูดคนจะหัวเราะน้ำเฮาบ่ฮึแล้วคราวนี้เบลก็ชอบโทรไปหาแม่เบลโทรหาแม่ตอนที่เบลมีน้องอดิน เบลก็ชอบโทรหาแม่โทรหาแม่พอเบลพูดอะไรไปเหมือนเบลนินทาผัวอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้พูดแบบร้ายแรงนะก็พูดให้มันขำๆแม่ก็หัวเราะแบบน้ำตาแตกเลยพี่สาวเบลที่อยู่บ้านที่หนองบัวลำพูโทรไปพูดป้าอย่างเงี้ยโทรไปหาพูดเวลาพูดคุยอะไรหัวเราะกันน้ำตาแตกน้ำตาแตกเบลก็ว่าเออถ้าเราพูดแบบนี้บ้าง จะเป็นยังไงนะอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็เลยเป็นจุดประกายให้เบล ทำ YouTube นี่แหละทุกคนก็เลยเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่เราทำเราไม่รู้หรอกว่าตอนเด็กๆเราชอบอะไร ก็เลยมาคิดว่าเออตอนเด็กอ่ะเป็นอย่างนี้ชอบพูดแบบนี้พอโตมาก็จะไปอีกเรื่อยๆทีละ step เนาะชีวิตคนเราอาชีพแต่ละอาชีพเราก็ผ่านมาหลายอย่างเบลก็เชื่อว่าทุกคนผ่านมาหลายอาชีพเหมือนกันทุกๆอาชีพที่เราผ่านมามันก็ทำให้เรามีบทเรียนมากขึ้นเนาะแม้กระทั่งการใช้ชีวิตแต่ละวันมันก็ทำให้เรามีบทเรียนมากขึ้นเบลเองก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายหรอกทุกคนก็เรียนรู้ในทุกวันคือเราก็เห็นอะไรเราก็อ่านแล้วก็เก็บมาคิดไตร่ตรองทุกสิ่งทุกอย่างในการใช้ชีวิตมีสตินะนะการทำ YouTube ก็สนุกนะทุกคนแล้วก็มีทั้งอ่าคุณและโทษในเรื่องราวในเวลาเดียวกันมีทั้งคุณแล้วก็โทษด้วยแต่ว่าความดีความงามก็คือเราได้บันทึกเรื่องราวของเราเอาไว้ในนี้ลูกเราจะได้ดูตอนที่เขาโตขึ้นอืมมันก็ดีเหมือนกันนะทุกคนแล้วทุกวันเนี้ยมันก็สอนให้เบลรู้ว่าจะพูดจะทำอะไรก็ต้องคิดต้องไต่ตรองให้ดีก่อนที่จะพูดออกไปเพราะว่าโลกออนไลน์เนี่ยถ้าได้พูดออกไปแล้วมันไปเร็วแล้วมันแก้ไขอะไรไม่ได้นั่นแหละมันก็ทำให้เรามีสติในการใช้ชีวิตมากขึ้น เบลก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการรับฟังเสียงหัวเราะของเราแล้วก็มีสติในการใช้ชีวิตในแต่ละวันรักษาสุขภาพกันด้วยทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาทุกคนเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ